วันนี้เวลา 13:58 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมชั้น 12 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ในการพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 แก่ผู้บริจาคเงิน ผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต ผู้บริจาคโลหิตครบ 100 ครั้ง ผู้ช่วยเหลืองานสภากาชาดไทย และเหล่ากาชาดจังหวัด รวม 134 คน รวมทั้งพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเข็มสมาชิกกิตติมศักดิ์แก่ทายาทผู้บริจาคดวงตา และทายาทผู้บริจาคอวัยวะรวม 79 คน ทั้งนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ขอเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิตในเดือนมีนาคม 2568 เนื่องจากเป็นช่วงที่มีการขาดแคลนโลหิตเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีเทศกาลวันสำคัญที่จะรณรงค์เพื่อเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาคโลหิต และอยู่ระหว่างปิดภาคเรียนของสถานศึกษา ทำให้ปริมาณโลหิตที่ได้จากการออกหน่วยเคลื่อนที่ในสถาบันการศึกษาต่างๆ ลดลงร้อยละ 25 โดยสามารถร่วมบริจาคโลหิตได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ถนนอังรีดูนัง หน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่ 7 แห่ง ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ 12 แห่งทั่วประเทศ โรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตแห่งชาติ และโรงพยาบาลของกองทัพบกทั่วประเทศ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไป